ได้รับรางวัลแต่ผมก็ไม่แน่ใจบางทีก็กลัวโดนหลอกหรือว่าอะไรเงี้ย
ก็คิดว่าโทรมาเพื่อสอบถามแบบบริการหลังการขายแค่นั้นนะคะไม่คิดว่าจะแจกจริงค่ะ
มาซื้อรถครับ ดีมากครับรถคุณภาพดีอ่ะฮะอ่ะฮะรถคุณภาพดีทีเดียวเชียว
พี่มาซื้อแล้วก็มาขายรถค่ะ คือพี่ชายมาซื้อก่อนแล้วก็เซลล์บริการดีมาก พอเซลล์บริการดีมากก็น้องก็มีการ contact กับเราตลอด แล้วก็สนใจเรื่องรถก็เลยเข้ามา แล้วก็ถามน้องมาตลอดเงี้ยค่ะ
ทางร้านบอยรถบ้านก็พยายามจะดูแลลูกค้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าในเรื่องของสินค้านะในรถยนต์มือสอง ทางบอยรถบ้านก็จะพัฒนานะครับ ให้เป็นสินค้าที่เป็นที่ยอมรับของลูกค้า ดูแลลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ มีอะไรที่ดีๆ ก็ขอให้ช่วยบอกต่อนะครับ เพื่อมาใช้สินค้าที่ดีมีคุณภาพขอบคุณครับ
ก็ถ้าสนใจก็ลูกค้ามาซื้อรถที่ร้านบอยเนี่ยนะครับใช้ดีอะไรดีนะครับบริการก็ดีอะไรก็ดีนะครับ
ถ้าตัดสินใจจะซื้อรถมือสองก็ให้มาที่บอยรถบ้านนะครับเพราะว่าที่นี่รถสภาพดีมากแล้วก็ บริการ ไม่ว่าจะเป็นก่อนหรือว่าหลังการขายนี่จะดูแลดีมากครับ
ก็ตอนแรกไม่เคยมั่นใจในรถมือสองนะ แต่พอมาอยู่ที่มาได้สัมผัสแล้ว การบริการดีแล้วก็รถโอเค แล้วก็ขับทางไกลเนี่ยโอเคมากสมรรถนะโอเคมากค่ะค่ะ